วันนี้นะคะอาจารย์หริรักษ์สูตบุตรได้โพสต์ว่าได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญการเงินคนหนึ่ง ซึ่งเคยออกหุ้นกู้ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่มาหลายบริษัท ถามผู้เชี่ยวชาญว่าเพราะอะไรช่วงนี้บริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทไม่อาจชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดได้ เขาบอกว่าไปถามบริษัทก่อสร้างหลายๆบริษัทดูสิณวันนี้รัฐบาลเพิ่งปล่อยเงินงบประมาณที่เป็นงบลงทุนออกมาได้เพียงโครงการเดียวหลังจากที่เลื่อนการใช้งบปีหกเจ็ดจากตุลาหกหกมาเป็นปลายเมษาหกเจ็ดซึ่งเท่าที่จำได้ไม่เคยมีรัฐบาลไหนกล้าทำแบบนี้มาก่อน นักการเงินคนนี้ยังบอกอีกว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลจะพยายามชะลอโครงการลงทุนต่างๆของรัฐบาลให้ช้าลงด้วยซ้ำ หวังว่าจะเลื่อนไปปีหน้าไม่รู้ทำไม หรือต้องการให้ให้ตอนสิ้นปีงบประมาณจะได้มีเงินเหลือมากขึ้น มากพอที่จะนำไปใช้ในดิจิทัลวอลเล็ต คาดว่าจะนำเงินเหลือจ่ายหลังสิ้นปีงบประมาณรวมกับงบปีหกแปดเพิ่มตัวเลขขาดดุลมาใช้เพื่อแจกเงินตามโครงการดังกล่าวเพราะโอกาสที่จะได้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรธกสมาใช้มีไม่มาก ขณะที่ตัวเลขการเติบโตของ จี ดี พี ในไตรมาสแรกของปีนี้ต่ำกว่าที่คาดไว้ส่วนหนึ่งเพราะการเลื่อนการใช้งบปีหกเจ็ดของรัฐนายกถึงกับเรียกประชุมรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในวันรุ่งขึ้นหลังจากกลับจากญี่ปุ่นก็เพื่อหามาตรการแก้ไขเร่งด่วนยังไม่ได้ข้อสรุปแต่รัฐชะลอการใช้งบลงทุนตามงบประมาณออกไปด้วยตัวเอง หากเป็นเช่นนั้นจริงอนุมานได้ว่าสาเหตุที่ดึงดันจะเดินหน้าแจกเงินตามนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตท่ามกลางเสียงคัดค้านน่าจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจหรือต้องทำเพราะได้หาเสียงไว้แล้วเท่านั้นแต่มันต้องมีวาระซ่อนเร้นอื่นเป็นสาเหตุหลักเป็นแน่แท้ หยุดนำประเทศไปเสี่ยงต่อความหายนะเถอะเพราะอ้างว่าแม้จะอ้างว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็เถอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะปู้ยี่ปู้ยำประเทศไทยอย่างไรก็ได้นะถ้าดึงดันต่อไปรัฐบาลนี้ล่มสลายแน่นอนย้ำอีกครั้งและหลายครั้งพระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์จริงอาจารย์มีวาระซ่อนเร้น
อืมครับ
เออมีวาระซ่อนเร้น
ก็ดิจิตอลก็ลากมาจนถึงขณะนี้เราพูดกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนวันนี้ครม.ส่งคำถามไปหากฤษฎีกายัง
มาดู อืม
ยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ
ยังยัง
แต่เตรียมที่จะประชุม วิสามัญเรื่องของงบประมาณ ทั้งปีหกแปดแล้วก็ตัวงบที่จะต้องเพิ่มขึ้นอีกแสนสองหมื่นล้านเห็นไหม
อืม
นะ
อืม
เงินงบประมาณใช้สองปีหกเจ็ดกับหกแปดบวกของแถมอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บวกธกสอีกแสนห้า
ค่ะ
หมดไหมครับหมดประเทศยังครับ
หมด
เกษตรกรไม่ต้องรอกู้นะครับแสนห้าเขารอไปให้ดิจิตอลวอลเล็ตรอไปก่อน
ค่ะ
คุณไม่ยังได้กู้มันผ่านมาแล้วครึ่งค่อนปีแล้วทั้งหมดคือผลงานของเพื่อไทย
ค่ะ
เศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
เพื่อไทยอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
พวกคุณรับผิดชอบอะไรกับประเทศนี้บ้าง
ใช่ค่ะ
คุณดีเลย์ทุกคน ก่อสร้างทั้งหมดรอไป เห็นไหมเงินมันไม่ออก โครงการทั้งหมดรอไป รอให้คุณทักษิณเสร็จสิ้นสิงหาคมนี้ออกมาแล้วก็ใช้เงินงบประมาณทั้งหมดของแผ่นดินนี้โดยคุณทักษิณด้วยตัวคุณเองใช่ไหม
อืม ใช่
อืม
หลังยี่สิบสามสิงหา
นะครับอยู่กันไปไหมครับ
เอ่อ ค่ะ
อยู่กันไปนะครับ
ขายของก่อนนะ ขายของก่อนนะใจเย็นๆนะใจร่มๆนะ